ขนาดในวัดนะเนี่ย ในวัดยังเอามาทำเป็นทุ่งสังหารนะคิดเอาดิเอามาทำเป็นทุ่งสังหารฆ่าคนนะคะ สถูปแห่งนี้ที่ถูกค้นพบโครงกระดูก800ศพนะคะ ฟังดูแล้วแบบไม่ไหวไม่ไหว ตอนนี้นะคะ Natcha ก็มาอยู่ที่ทุ่งสังหารแล้วนะคะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่อยู่ในวัดนะทุ่งสังหารเสียมเรียบนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ Natcha ก็ มาที่ทุ่งสังหาร เหมือนกันเคยมาแล้วนะคะแต่ว่าอยู่ที่พนมเปญนั่นเองนะคะค่าเข้านะคะก็ตกคนละ3 ดอลลาร์นะคะเด็กอายุต่ำกว่า12 ปีฟรีนะคะเขาก็ให้ดูว่าเนี่ยมี อะไรบ้างเข้าชมยังไงมีแผนที่ด้วยนะคะก็คือเราก็เดินไปตามจุดอย่างเงี้ยตามเนี้ยบรรยากาศก็เงียบๆนะคะตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วนะ ก็ไม่มีใครเลยต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับทุ่งสังหารที่นี่เหมือนจะไม่มี audio guide นะคะก็เราก็ต้องดูเป็น ภาษาอังกฤษไปเดี๋ยวจะอธิบายเป็นจุดๆนะคะ จริงๆรู้สึกกลัวๆเหมือนกันนะคะ
ทุ่งสังหารเสียมเรียบ Killing Field เสียมเรียบ เป็นหนึ่งในทุ่งสังหาร 388 แห่งของประเทศกัมพูชา วัดที่อยู่ในบริเวณทุ่งสังหารนี้ มีชื่อว่าวัดทะเมย หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดหัวผี
ภาพแรกเนาะเมื่อเดือนเมษายนปี 1975 เนี่ยกลุ่มเขมรแดงเนี่ยเขาก็เข้ายึดจังหวัดบัตทัมบองนะคะหรือว่าพัตตบองเนี่ยแหละประชาชนเขาก็เดินกันมาใครที่ปฏิเสธหรือต่อต้านเนี่ยก็จะถูกยิงทิ้งเลยนะคะแม้กระทั่งผู้หญิงตั้งครรภ์แม้กระทั่งคนแก่กลุ่มเขมรแดงเนี่ยเขาก็จะเกณฑ์ให้ผู้คนเนี่ยทำงานนะคะ เป็นภาพวาดจากประสบการณ์ของคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์เขมรแดงนะชื่อคุณลิมเนาะ ลิมซารอมนะคะอันนี้ Natcha อ่านชื่อถูกหรือผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เขาเนี่ยเคยถูกทรมานในตามภาพเลยนะถังเปตอนเนี่ย ครอบไว้นะคะแล้วก็ให้อดข้าวอดน้ำแล้วก็ให้ไปอยู่กลางแจ้งร้อนๆนะคะตีจนกว่าจะไม่ได้ยินเสียงเหยื่อในถังอ่ะผู้เคราะห์ร้ายที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาก็มีการหนีนะเข้าไปทำธุระเนี่ยเขาก็ถือโอกาสหนีพอถูกจับได้นะคะก็ เป็นอย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะเขาพยายามฆ่าตัวตายด้วยตัวเองเพราะว่าเขาคิดว่าเฮ้ย ฉันยอมตายด้วยตัวเองดีกว่าฉันยอมฆ่าตัวตายดีกว่าให้พวกเขมรแดงฆ่านะคะ เพราะว่าเนื่องจากหลุมศพเนี่ยไม่พอเนาะก็เลยเลื่อนวันสังหารออกไปกลุ่มคนนี้เขาก็เลยพยายามฆ่าตัวตายด้วยตัวเอง มีถึงขั้นแบบขอร้องให้คนข้างๆเนี่ยช่วยฆ่าเขาหน่อยซึ่งแน่นอนค่ะสิ่งที่เขาตอบกลับมาคืออะไรรู้ปะฉันทำไม่ได้ จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นภาพแบบเป็นช่วงเหตุการณ์ต่างๆนะเป็นเด็กที่ถูกเห็นไหมถูก ตบตีถูกใช้งานนะถึงแม้จะเป็นภาพวาดแต่ก็สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดเป็นภาพของเหยื่อที่นอนเรียงกันโดยถูกตรึงไว้ด้วยเหล็กชิ้นนี้นะคะเห็นไหมอันนี้คือของจริงเลยนะ ยูนิฟอร์มของเขมรแดงนะคะเป็นชุด boy uniform นะคะชุดผู้ชายเนาะเนี่ยชุดนี้คือชุดผู้ชายชุดเด็กผู้หญิงนะนี่ชุดเด็กผู้หญิง อันนี้ชุดผู้หญิงนะคะชุดผู้ใหญ่เนาะก็เป็นชุดของผู้หญิงและนี่ก็คือเป็นชุดของผู้ชายนะคะ ก็คือเหยื่อนะคะผู้เคราะห์ร้ายเนาะ เขาก็ได้ถูกเขมรแดงเนี่ย มัดกุญแจมือไว้ดูภาพนะนี่นะคะก็คือเหยื่อเนี่ยถูกเขมรแดงนะคะมัดกุญแจมือไว้แล้วก็ถูกฆ่าด้วย ขวานจอบอย่างเงี้ยไม้เหล็กดาบนะคะแล้วก็โยนทิ้งลงไปในบ่อ โยนทิ้งลงไปในบ่อนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มีการค้นพบในปี 1986 นะคะค้นพบ เศษซากกระดูกนะคะจำนวน 50-60 ศพเลยนะคะ นัชชาก็ให้ดูนะคะว่าบ่อข้างล่างเป็นยังไง บ่อข้างล่างก็เป็นน้ำนะคะ
จุดเนี้ยค้นพบมีเด็กด้วย แล้วก็คนทั่วไปประมาณ 23 คนอะถูกตัดหัวฟาดด้วยของแข็งอะเนี่ยที่กรามหลุดอะก็คือแบบถูกฟาดหัวถูกแบบทุบตีอะไรเงี้ยสภาพกะโหลกก็เลยแบบเละ
นี่นะคะเขาก็มีภาพตอนที่เขาค้นพบเนาะเขาก็ขุดแล้วเขาก็เจอนะคะ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือเป็นโรงอาหารของเขมรแดงนะคะอันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับนักโทษแต่อย่างใดนะคะซุปเขมรแดงนะคะก็จะมีเนื้อปูมีหอยทากมีดอกบัว โอ้โหมีผักบุ้งนะคะตามภาพเลยนะนี่คือซุปนะคะซุปเขมรแดงแล้วก็โจ๊กเขมรแดงก็คือเนี่ยมีตอกล้วยมีราก มะละกอนะคะตามนี้เลยซึ่งดูข้อมูลที่ให้มาดิหม้อ1ใบต่อ50คนกินกันยังไงก่อน มันอิ่มไหมแล้วดูส่วนผสมแต่ละอย่างนะคะนี่นะก็จะเป็นบรรยากาศในภาพโรงอาหารของ ชาวเขมรแดงนะคะชาวเขมรแดงที่แบบว่าถูกใช้แรงงานหนักๆปลูกผักปลูกข้าวทำทุกอย่าง แต่ก็ยังได้กินของ แบบนี้นะคะ จุดนี้อีกจุดหนึ่งก็เป็นสถูปนะคะที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 1980 นะ สถูปแห่งนี้ที่ถูกค้นพบโครงกระดูก 800 ศพนะคะขนาดในวัดนะเนี่ย ในวัดยังเอามาทำเป็นทุ่งสังหารนะคิดเอาดิ โหใจต้องแบบ ต้องแบบขนาดไหนอะถึงแบบ ใช้สถานที่ที่เป็นวัดอะวัดที่เป็นที่แบบ เป็นที่กล่อมเกลาจิตใจเป็นที่เป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างเงี้ย เอามาทำเป็นทุ่งสังหารฆ่าคนนะคะ บังคับแต่งงานนะคะแน่นอนฟังดูก็คงเป็นเหมือนการคุมถุงชนแบบอดีตใช่ไหม แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะผู้หญิงเนี่ยแต่งงานกับเขมรแดงนะคะไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยรักกันมาก่อนพวกเขาก็จะแอบฟังสองคนเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกันกิจกรรมบนเตียงเพื่อให้รู้ว่าพวกเขาเข้ากันได้ไหม ถ้าเขาจับได้ว่าพวกเขาเข้ากันไม่ได้ เขาก็จะเอาไปฆ่า นะแล้วที่สำคัญคือพิธีแต่งงานโดยปกติเนี่ยทั่วไปใช่ปะก็จะแบบมีรื่นเริงสังสรรค์อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าพิธีแต่งงานของเขมรแดงคือห้ามเจ้าบ่าวเจ้าสาวยิ้มบังคับให้รักกันแล้วก็ให้เจอกันแค่เดือนละ2 ครั้ง
จุดเด่นมีโครงกระดูกกะโหลกเป็นอนุสรณ์ของความสูญเสียและโหดร้าย นอกจากนั้นโดยรอบมีภาพถ่ายประวัติเรื่องราวต่างๆ ความน่ากลัวของเหตุการณ์นั้นยังคงสะท้อนถึงความโศกเศร้าของชาวกัมพูชาได้เป็นอย่างดี
ถ้าเกิดว่าใครแบบ มาที่นี่ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะคะเข้ามาดูเข้ามาอ่านเข้ามาสัมผัสว่าแบบโหที่ผ่านมาเหตุการณ์แบบหดหู่ขนาดไหนนะคะเราก็ยิ่งได้เห็นแล้วก็ยิ่งรู้สึกทำไมโหดร้ายขนาดนี้นะคะนี่นะคะก็หลังจากที่เราออกมาแล้วนะคะก็แวะมาที่ปราสาทบายนนะคะ เย็นๆเลยเห็นไหมเนี่ยตอนเย็นๆแดดก็ร่มๆและสวยด้วย เอาละค่ะตอนนี้นะคะNatchaก็อยู่ที่ night market แล้วนะคะโหคุณดูบรรยากาศดิ ก็มีคนนะแต่ก็ไม่ได้แบบแน่นโรงแรมNatchaแบบนั่งรถผ่านไปอ่ะคือเงียบหมดเลยที่จอดรถคือโล่งเลยนะโรงแรมแถวนี้คือสวยเลยฟุตบาทอะไรเขาเก็บ รายละเอียดได้ดีมากเนี่ยนะร้านอาหารก็มีเยอะแยะมากมายนะคะเราก็เลือกได้ก็ตอนกลางคืนนะคะก็เดินเดินไปนะคะปลอดภัยค่ะไม่มีอะไรเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วอะเนาะมอไซค์ก็แน่นนะทำเป็นเล่นไปนี่นะคะเราก็ มาทานร้านอาหาร ข้างทางตรงนี้นะคะ จริงๆอ่ะร้านก็มีแบบเนี้ยเยอะเลยยาวเลยนะ เมนูก็เหมือนกันนะคะข้าวผัดขายเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนก็จะมีอยู่2แบบคือเงินเรียวแล้วก็เงิน US นะคะอาหารก็ราคาโอเคนะคะไม่ได้แพงมากจนเกินไปนี่นะคะของณชานะคะเป็นบีฟลกลักนะคะเป็นลกลักเนื้อนะคะพร้อมไข่ดาว3ดอลลาร์ 1.5 ดอลลาร์นะคะ มาพร้อมน้ำซุปก่อนหน้านี้มันจะแบบประมาณ 3-4 เหรียญ up อันนี้ณชาก็สั่งแบบ3เหรียญไงแต่ว่าเมนูโดยเฉลี่ยมันอยู่ที่ประมาณแบบ 1-2 เหรียญอะแบบโดยเฉลี่ยนะคือแบบเหมือนแบบ ค่าอาหารถูกลงร้านนี้ก็คือคนมากินเยอะนะ บีฟลกลักก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่สั่งบ่อยมาก อร่อยมากและนี่ก็คือค่าอาหารทั้งหมดนะคะรวมกันเป็น11 US ดอลลาร์นะคะหรือ 44,000 เรียวนะคะ นี่นะนี่คือแบบว่าสำหรับ4ที่เลยนะคะราคาที่ประมาณ374บาทแต่ถ้าเป็นเงินเรียวจะแพงมากนะคะเงินเรียว 44,000 เรียวเนี่ย ก็เท่ากับ440บาทเลยนะคือเราคิดง่ายๆว่า 4,000 เรียวคือ40บาท จ่ายเงินเรียวจะแพงกว่านะต้องบอกก่อนการที่มาเที่ยวที่กัมพูชาเนี่ยจ่ายเงิน US ดอลลาร์ถูกกว่าจ่ายด้วยเงินไทยซะอีกนะคะมาดู pub street นะเป็น street ถนนคนเดินแล้วมาอยู่ที่ผับแห่งหนึ่ง ในเสียมเรียบ Night Market ที่นี่นะคะคือแบบว่าเครื่องดื่ม1ฟรี1นะคะบอกเลยว่าโอ้โห เป็นการบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะนอกร้านโอ้โหเห็นไหม คือต้องแบบเดินเรียกลูกค้าค่ะแล้วแบบคนน้อยมากๆเลยนะมันแบบน้อยจนน่าตกใจอ่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะตอนนี้เที่ยงแล้วเนาะหลังจากที่ณชาก็เช็คเอาท์มาแล้วนะคะฝนตกได้ยังไง นี่นะคะณชาก็ออกจากโรงแรมนะคะเพื่อที่จะไปเที่ยวกันต่อค่ะวันนี้ตอนนี้อยู่ที่เสียมเรียบนะคะยังอยู่ที่เสียมเรียบณชามาที่ Angkor Wildlife Aquarium นะคะ และนี่ก็คือ เป็นสวนสัตว์นะที่จอดรถนะคะก็คือโล่งเลยนะข้างหน้านี่คือถือว่าทำได้ดีเลยนะสวยเลยนี่คือค่าเข้านะ Resident ก็คือค่าเข้าของคนในประเทศเนาะ คนกัมพูชาค่าเข้าคนท้องถิ่นอันนี้ค่าเข้าชาวต่างชาติ non resident 20 ดอลลาร์เด็ก11 ดอลลาร์ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าคุ้มไหมนะคะ เพราะว่าณชาก็ดูๆแล้วเขาก็ทำได้สวยนะนี่นะคะนี่ก็คือเป็นแผนที่นะก็จะมีโซนอควาเรียมโซนสัตว์น้ำแล้วก็โซนแบบเป็นสัตว์ป่าเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปเดี๋ยวเราเข้ากันไปเลยนะคะว้าวโอ้โหอุ้ยแว็บแรกก็เห็นน้องจระเข้เลยนะคะอยู่ข้างบนเลยโอ้โหสวยมาก โห เนี่ยมีแต่งเป็นอังกอร์ด้วยเห็นไหมคะ หน้านาชาจะมืดนิดนึงนะคะแต่ว่าเรารู้สึกได้เลยว่าแบบเนี่ย เหมือนอยู่ในโลกใต้น้ำเลยนะคะ สวยจริงๆโห โหตัวแบบโห
อันนี้ใหญ่สุดก็300
300 กิโลนะคะโอ้โห
ความยาว 3 เมตร
ตัวใหญ่มาก หมดในโซนของปลาน้ำจืดแล้วนะคะตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟนะก็มาแวะลองท้องกันได้นะคะโห มีเสือโหนี่คือแบบกว้างมากๆเลยนะคะแล้วคือฝนตกคาแมไอซ์ลาเต้นะคะ3 US ดอลลาร์แก้วละ102 บาทนะคะ
อ๋อนี่ไงปลาจระเข้
รสชาติก็เป็นแบบกาแฟทั่วๆไปนะคะคุณดูตรงนี้สิคะปลาทะเลปลาน้ำเค็มนะ อุ้ยตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ว้ายน้องมาแล้ว อุ้ยมีฉลามด้วย
ครับผม
อุ้ยฉลามโอ้โหได้เห็นใกล้ๆแบบนี้เลยนะเขาตกแต่งแบบอารมณ์เหมือนอยู่ใต้น้ำอ่ะคือถ่ายรูปแล้วสวยมากเลยอ่ะที่เสียมเรียบเนี่ยมีที่เที่ยวสวยมากๆเลยนะคะที่นี่คือศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าสัตว์น้ำคือจริงๆมันก็คือ feel สวนสัตว์แต่ว่าไม่ได้เรียกว่าสวนสัตว์นะดูแลโดยรัฐบาลนะคะก็คือช่วยเหลือสัตว์ที่มีการซื้อขายแบบผิดกฎหมายเนี่ยเขาก็แบบพาน้องๆเนี่ยมาอยู่ที่นี่แล้วก็ดูแลนะคะแล้วเขาก็มีทีมหมอคอยดูแลคอยรักษาน้องๆพวกเขานะคะเนี่ยแหละณชามองว่าเฮ้ยมาเถอะจริงๆเขาจำลองฟันของฉลามเมกาโลดอนนะคะคือใหญ่มากจะบอกว่าตู้ปลานี่คือฉ่ำมากเลยนะคะคือเดินแบบ มีให้ดูตลอดทางเลยค่ะแล้วคือเขาจัดแสงสีอะไรคือสวยมากดูดิมีทำเป็นแบบเป็นซากเรือสวยๆนะคะโอ้โห โอ้จะบอกว่าทำถึงมากนะคะสำหรับในจุดของสัตว์น้ำนะอันนี้ก็หมดของสัตว์น้ำแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปกันต่อในจุดของสัตว์ป่านะคะออกมานี่ก็คือแบบเป็นเพลงแบบสัตว์ป่าเลยนะ โอ้โหนี่ค่ะอันนี้ก็คือแผนที่นะคะที่เราจะไปกันนะขอเสริมนิดนึงนะคะหลายคนจะชอบแบบ พูดแล้วโห Natcha อวยจังเลยหรืออะไรโดยเฉพาะประเทศนี้ประเทศกัมพูชาเห็นแบบโหมีดราม่าก็ยังไปเที่ยวการไปเที่ยวเนี่ยคือ Natcha ค่อนข้างที่จะแยกแยะบางท่านอาจจะไม่พอใจว่าเฮ้ยมาทำไมกัมพูชาประเทศนี้โอ้โหคนกลุ่มนี้มันพูดจาไม่ดีหรืออะไรคือเราไม่ไปโฟกัสตรงนั้นอะสำหรับ Natcha นะเรามองว่ามันไม่ควรเหมารวมอะเพราะว่าเอาจริงๆในโลกของโซเชียลกับในโลกความจริง ต่างกันนะในมุมมองของ Natcha ที่เคยมานะเราเคยมาเราพูดได้ไงว่าเรารู้สึกยังไงแต่ก็อย่างที่บอกว่าแต่ละคนที่เคยมามันก็คนละมุมมองบางคนอาจจะไม่ประทับใจ แต่ในมุมของ Natcha คือ Natcha โอเคกับการมาที่นี่คือผู้คนที่ไม่ใช่ในโซเชียลอ่ะ คือน่ารักนะคะ น่ารักแล้วก็แบบพร้อมช่วยเหลือ อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง Natcha มองว่าจริงๆมันหลายมุมมองอะกับการมาเที่ยวแล้วสวนสัตว์คือเขาทำดีนะ
อีกัวนา
อีกัวน่า นี่ค่ะโหนอนผึ่งเลยนะ น้องหมีตัวนี้นะคะก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะจากการค้าขายเนาะคือตัวแม่ถูกฆ่านะคะตัวลูกเนี่ยก็ ถูกขายซึ่งศูนย์อนุรักษ์แห่งนี้เขาก็ได้ไปช่วยเหลือนะคะแล้วก็น้องก็ได้อยู่ที่นี่อย่างแบบสบายๆนะคะ น้องอีกตัวนึงนะคะหลับกันเก่งเหลือเกินนะคะที่นี่ตัวชะมดนะคะหลับสบายเลยนะคะน้องตัวนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือเหมือนกันเนาะเขาจะชอบโปรโมทกันนะว่าเป็นกาแฟขี้ชะมดแล้วเอามาขายกันแพงๆอ่ะจริงๆคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะเพราะว่าคือ ทรมานให้น้องเขากินอ่ะกินกินกินเพื่อที่จะได้แบบอื้อออกมาให้เป็นเมล็ดกาแฟแนะนำว่าอย่าไปอุดหนุนนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะเพราะว่าเป็นการทรมานน้องเขานะคะทุกตัวเนี่ยถูกการช่วยเหลือโดยรัฐบาลทั้งหมดนะคะมีคนถามแน่นอนช่วยแล้วเอาออกมาแล้วแล้วทำไมไม่ปล่อยในป่าไปซะเลยล่ะทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าเกิด เราไปช่วยเหลือน้องเขามาแล้วช่วยเหลือจากการค้าขายช่วยเหลือจากเหตุการณ์อะไรก็ช่างแล้วเราเอาไปปล่อยน้องเขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าน้องเนี่ยเขาคุ้นชินกับการอยู่กับคนตั้งแต่แรกแล้วน้องเขาก็คิดว่าคนเนี่ยก็คือแม่ของเขาอะแหละนะพอปล่อยออกไปปุ๊บถ้าออกไปเจอผู้คนอ่ะเจอคนธรรมดาบางคนไม่รู้จักบางคนเห็นเอาไปขายต่อเงี้ยก็อันตรายอยู่ดีสู้ว่าแบบอยู่ที่นี่ยังดีสักกว่าทั้งปลอดภัยแล้วก็อยู่แบบสบายๆนะคะอันนี้คือต้องพูดก่อนนะเดี๋ยวหลายคนถามอะไรช่วยเหลือจริงหรือเปล่าเอามาอยู่ในนี้ก็เอามาหากินอยู่ดีไม่ใช่นะคะถือว่าเป็นการอุดหนุนแล้วก็ทำบุญไปในตัวด้วยนะคะก็คือเหมือนแบบได้ช่วยเหลือค่าอาหารน้องๆอย่างเงี้ยช่วยเหลือแบบความเป็นอยู่ให้น้องๆได้แบบอยู่แบบสบายๆควรมานะควรมากันเยอะๆนะคะถ้าใครได้เที่ยวที่เสียมเรียบเนี่ยที่นี่คือโอเคเลยอบอุ่นหัวใจค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนสัตว์พิษนะคะสัตว์มีพิษค่ะไปกันต่อเลยค่ะที่นี่เขาแบบดูแลดี take care ดีสุดๆช่วยเหลือมานะคะจากบราซิลเนาะเนี่ยน้องอีกัวน่า2ตัวเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยในป่าได้เพราะว่าจะไปผสมพันธุ์กับสายพันธุ์ของกัมพูชานะพอผสมมั่วๆใช่ไหมก็จะอาจจะเกิดเชื้อไวรัสเกิดผลเสียมากมายเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้น้องเนี่ยมาอยู่ในนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะ อุ้ยมาแล้วค่ะน้องนาคนะคะ น้องนาคผู้น่ารัก น่ารักจังเลยว้าย โอ้ อุ้ย จระเข้อยู่กันเยอะมากเลยนะคะโอ้โห มีสะพานตรงนั้นด้วยแต่ว่าอันนี้คือเป็นสำหรับเจ้าหน้าที่นะคือคนทั่วไปเข้าไปไม่ได้นะแต่เห็นแล้วแบบ <gasps> ไม่อยากจะบรรยายค่ะ <laughs> น่ากลัวมากพอรวมกันหลายๆตัวแล้วแบบ โอ้ ลูกจระเข้นะคะเขาก็แบบว่าเอามาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะเนาะตัวเล็กนะตัวเล็กน่ารักเชียวโอ้ นี่นะคะดูรูปสินี่คือแบบตอนจระเข้แบบตอนลูกอยู่ในไข่นะคะอันนี้ก็เป็นไข่จระเข้นะคะดูดิเขามีเจาะด้วยน่าจะเป็นไข่ที่ไม่ได้ฟักเนาะเพราะว่าดูดิมันไม่ได้แตกออกมา เราก็เที่ยวกันเสร็จแล้วนะคะก็บอกเลยว่าก็มาเที่ยวกันได้นะคะที่ Angkor Wildlife and Aquarium นะคะ Natcha ว่าเขาก็ทำไว้ดีนะคะอันนี้คือแบบ เราได้เห็นได้แบบดูน้องๆเงี้ยเหมือนเป็นการช่วยเหลือ ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ถูกการช่วยเหลือมาเนาะ ตอนนี้นะคะ Natcha ก็ มาอยู่ที่ Angkor National Museum เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรให้ชมบ้างนะคะเอาจริงไหมถ้าขับรถเข้าประเทศได้เนี่ยคือคุณเที่ยวขับเที่ยวได้สบายๆเลยขับรถเที่ยวอยากจะไปไหนเปิดแมปเที่ยว แต่ว่าเรื่องสัญญาณเน็ตนี่อาจจะน่าเป็นห่วงนิดนึงเวลาออกนอกเส้นทางเนี่ยแบบถ้าแบบไปในโซนป่าหรือว่าไปในโซนที่แบบเรียกว่าไงไม่ได้อยู่ในเมืองเนี่ยเน็ตหลุดบ่อยมากนะคะ ค่าเข้านะคะคนละ 12 US ดอลลาร์นะแล้วก็ Audio Guide นะคะภาษาไทยนะ5 US ดอลลาร์นะคะก็เพื่อแบบเพิ่มอรรถรสในการรับชมนะก็มีไว้ก็ดีนะคะ เป็นห้องที่รวมพระพุทธรูปนะคะมากที่สุดในกัมพูชานะคะนี่นะ มีหลายรูปมากๆเลยนะ แล้วแต่ละรูปเนี่ยก็มีประวัตินะคะลองแบบเข้ามาฟังได้นะคะ ทุกๆชิ้นที่ Natcha เดินผ่านนะคะก็คือเป็นแบบได้มาจากโบราณสถานจริงๆนะคะคือเป็นของที่เอามาไว้ในพิพิธภัณฑ์ให้เราได้รับชมนะชมความสวยงามนะคะแล้วก็สามารถฟังข้อมูลได้ก็โอเคนะคะ Natcha คิดว่าคือถ้าเราแบบเน้นชม พระพุทธรูปสวยๆเน้นชมงานศิลปะโบราณสถานสวยๆเนี่ยก็มาดูได้นะคะถ่ายรูปได้แต่ว่าถามว่า Audio Guide จำเป็นไหมถ้าไม่ได้อินกับ ประวัติศาสตร์อะไรขนาดนั้นก็ไม่ต้องมีก็ได้ค่ะก็คือแบบเราก็เดินแล้วก็อ่านเอาอ่านภาษาอังกฤษเอานะคะแล้วก็ถ้าเราชื่นชอบองค์ไหนรูปไหนแล้วก็ถ่ายรูปไว้ได้นะคะนี่นะคะ Natcha ก็แวะซื้อเบียร์นะคะ10เหรียญ20เซนต์นะคะ1ลังนะ ก็ตีเงินไทยไปประมาณ340 บาททั้งลังเนาะหารทั้งหมด 24 กระป๋องตกกระป๋องละ 14 บาท Natcha ก็แวะมาซื้อของกินรองท้องก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เมืองปอยเปตกันนะคะ Angkor Market นะคะก็แวะซื้อของกินเล็กน้อย ก็ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะสำหรับอาหารแวะเบียร์สักหนึ่งลังไม่ได้กินเองนะไม่ดื่มไม่เที่ยวกลางคืนเรียบร้อยเขานอนก่อน2 ทุ่มด้วยความที่ว่าณเวลานี้เนาะถนนเส้นหลักแบบขับข้ามจังหวัดนะคะยังมีแค่2เลนนะคะเวลาแซงก็อาจจะ ลำบากนิดนึงถ้าเกิดว่าเอารถไทยเข้ามานะก็ต้องแบบแนะนำเลยว่าต้องมีคนมาด้วยนะคะไม่อย่างนั้นคือ เนี่ยมองไม่เห็น ถ้ามาคนเดียวแล้วขับพวงมาลัยขวา แล้วแซงซ้ายอ่ะโอ้โหลำบากเลยอ่ะเนี่ยณชาต้องช่วยดูอ่ะ หาระยะอยู่นะคะ นี่ขนาดนั่งฝั่งซ้ายณชายังมองไม่ค่อยจะเห็นเลยอ่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะณชาก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ นะก็เป็นอีกคืนนึงนะคะที่แบบว่าเราแวะก่อนออกเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะด่านข้ามกับประเทศไทยก็ปิดแล้วโรงแรมนี้เลยโรงแรมเดิมใครเอารถมาก็เอารถมาจอดตรงนี้ได้นะคะตรงนี้นะคะก็มีลานจอดรถหรือถ้าเกิดว่าใครนะคะแบบ ไม่ได้เอารถมาก็นั่งรถ ของโรงแรมได้เลยเขาจะ วนรับตรงหน้าด่านวันนี้ณชาก็จองห้องอีกแบบหนึ่งนะคะ นะไป เดี๋ยวเรานั่งรถไปเลยนะคะเขามีรถมา รับด้วยนะเพราะว่าไปอีกตึกหนึ่งมาแล้วนะคะตอนนี้นะคะณชาก็อยู่ในห้องนี้เลยท้าดาวโอ้โหบอกเลยค่ะว่า อลังการกว่าห้องครั้งที่แล้วนะคะคืนที่ผ่านมาเนาะห้องสวยเลยห้องใหญ่เลยเตียงนะคะก็คือเป็นเตียงแยกนะห้องพักแบบนี้เป็นคอนโดได้เลยนะใหญ่เกิน built-in แบบพร้อมอยู่อะดูดิสามารถที่จะนั่งทำงานตรงนี้ได้ต้องบอกก่อนว่าห้องนี้มีห้องน้ำ2ห้องนะโดยรวมก็คือหรูเลยนะคะทางเข้านะคะก็เนี่ยมีไมโครเวฟให้ด้วยนะคะมีกาน้ำร้อนดูดิมีขนมมีมาม่านะคะมีน้ำดื่ม2ขวดนะคะ slipper 2คู่มีชั้นวางรองเท้าแบบยาวๆไปเลยนะตู้เย็นนะดูดิตู้เย็นมีอะไรให้ไหม โอ้เครื่องดื่มพร้อมค่ะเป็นทีวีนะคะจอใหญ่ๆเลยนะแล้วก็มีโทรศัพท์อยู่ตรงนี้เวลาโทรสั่ง room service อะไรก็ว่ากันไปตู้เซฟให้ด้วยนะคะด้านล่างตรงนี้นะแล้วก็อันนี้จะเป็นโซนแต่งตัวนะคะแต่งหน้าแต่งตัวได้ตามสบายกระจกบานใหญ่ๆมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีบริการซักผ้าด้วยนะคะส่งซักรีดนะก็ปกติและนี่ก็คือห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะ2ห้องน้ำในราคานี้นะคะบอกเลยว่า คุ้มอันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่า ตึกข้างหน้าห้องเดิมที่นายจะจองคือเต็มเขาก็เลยเหลือห้องนี้ก็เลยแบบ ก็เลยได้ห้องใหญ่เลยค่ะแล้วก็มีระเบียงด้วยนะคะเอาละค่ะมากันอีกห้องนึงนะคะอันนี้ก็อยู่ในตึกข้างหลังเหมือนกันอันนี้ณชารีวิวของห้องทีมงานเนาะท่าดานี่นะคะ ห้องก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะก็จะเป็นห้องอีกห้องนึงเป็นห้องขนาดเล็กเนาะราคาก็โอเคเลยตรงทางเข้าเนาะก็จะมีแบบเป็นของกินนะมีขนมทีวีนะคะทีวีจอใหญ่ๆพร้อมกับโซนแต่งหน้านะโซนแต่งหน้าโอเคมีระเบียงด้วยอันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เห็นตึกโรงแรมอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะสำหรับห้องนี้ก็โอเคนะคะก็มีซิงค์อ่างล้างหน้านะ rain shower ก็มีนะคะทุกห้องนี้คือเป็นแบบ rain shower เลยมีสบู่มีแชมพูก็โอเคนะคะ ห้องน้ำก็ไซส์โอเคปกติสำหรับณชามองว่า ตึกข้างหลังเนี่ยห้องพักถือว่าดีตกแต่งสวยหรูไม่แพ้กันแต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าตึกข้างหน้าห้องไม่เต็มอ่ะ อยากให้ไปนอนตึกหน้ามากๆเลยอะณชาชอบนะอันนี้คือส่วนตัวแต่ว่าตึกหลังก็โอเคค่ะเพราะว่าไม่ต้องห่วงว่าจะเดินไกลไหมเพราะเดี๋ยวเขามีรถรับส่งให้นะคะก็ประมาณนี้เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาแวะรับประทานอาหารนะคะดูห้องอาหารซะก่อนก็ถือว่าโอเคนะคะกับการที่มาเที่ยวกัมพูชารอบที่3นะคะณชาก็มาดูมาอัปเดตว่าเป็นยังไงบ้างนะคะพรุ่งนี้เราก็ออกเดินทางกลับสู่ประเทศไทยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกต้องเตือนเลยว่าคุณต้องมีคนมาด้วยนะเพราะด้วยความที่ว่าพวงมาลัยขวา แล้วตอนแซงอะเนาะนึกออกใช่ไหม มันแซงยากเพราะว่า มันต้องแซงเลนซ้ายไงเพราะฉะนั้นควรมีคนอีกคนนึงมานั่งข้างๆเพื่อให้เขาบอกว่า มีรถไหมหรืออะไรถามว่าขับคนเดียวได้ไหมมันก็ได้แต่ว่า ก็ไม่แนะนำอยู่ดีนะชาว่ารถมันเยอะ โอ้ยอร่อยจะบอกว่า room service นะคะ เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะคือ ใครหิวดึกๆอ่ะก็สั่งได้เลยจำได้ด้วยโอ้โหขอบคุณมากเลย
ดูทุกวันเลยครับ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะอันนี้นะคะมีคนจำได้ด้วยขอบคุณมากเลยค่ะเอาละค่ะเรามาทานอาหารเช้ากันนะคะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะที่นี่ก็คือ อาหารเช้าคือแบบปิดเช้ามากเลยนะ ก่อนหน้านี้มันปิด 11 โมงใช่ไหมตอนนี้เขาปรับมาแบบปิดเที่ยงเลยนะคะโอ้โหอาหารเช้าของเขานี่ก็หลากหลายมากเลยนะมีทั้งแบบต้มผัดแกงทอดอะไรคือครบเลยของหวานก็ทำได้ดีมากคือเขาแบบจัดวางได้สวยมากเลยนะคะและชาวว่าโรงแรมนี้เป็นตัวเลือกที่โอเคนะ เพราะว่าโรงแรมก็ค่อนข้างใหม่ด้วยเอาจริงๆอันนี้ก็ถือว่าแบบ ใช้ได้นะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะก็เย็นแล้วนะคะณชาก็จะเตรียมตัวกลับบ้านเดินกลับเข้าฝั่งแล้วนะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวณชาจะนั่งรถกลับไปที่หน้าด่านละกันแล้วเดี๋ยวข้ามด่านกลับกันดีกว่าคือต้องบอกก่อนนะคะว่าด่านของปอยเปตเนี่ยเขาปิด 4 ทุ่มนะคะสำหรับคนเดินข้ามด่านเนาะแต่ว่าถ้าแบบเป็นรถเนี่ยไม่เกิน 5 โมงเย็นนะคะไปเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าไว้ถ้าเกิดใครมีโอกาสก็มาลองพักก็ได้นะคะส่วนเรื่องกิจกรรมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะคะ เอาละค่ะวันนี้ณชาก็มาถึงด่านปอยเปตแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะข้ามกลับแล้วนะคะมีรถรับส่งจากโรงแรมมาที่ด่านนะคะมีตลอดเนาะแล้วก็มาลงตรงนี้ละแถวๆนี้ก็จะมีของกินนะคะเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็มีของกินแล้วก็แวะซื้อได้แล้วก็มีสตาร์บัคด้วยเดี๋ยวณชาจะข้ามกลับไทยแล้วเด้อจริงๆกัมพูชาประเทศก็ใหญ่มากเลยนะ ก็เดี๋ยวถ้าไว้มีโอกาสก็เดี๋ยวจะ มาอีกแล้วกันนะ
Presented by Natcha NCS.